สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ฝนตกฟ้าร้องนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝนตกตอนนี้ฝนตกแรงมากพายุเข้า สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ขาดหายนะครับ Wi-Fi ก็ โดนตัดหายไปเพราะว่า ฟ้าฝนมันคะนองนะครับดูแลสุขภาพด้วย อันนี้เรามาดูนะครับ ว่าการอ่านออกเสียงข้อความของ Google เนี่ย มีเพื่อนๆหลายคนที่ทำการดาวน์โหลด แอปแปลภาษาออกมาแล้ว ไอคอนไม่ขึ้น แปลภาษาไม่ได้ Siri ไม่ทำงาน <laughs> ก็ อาจจะเป็นเพราะเพื่อนๆไม่จ่ายเงินเดือน Siri หรือเปล่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจะอธิบายให้ฟังคลิปนี้อาจจะนานหน่อยเพราะว่า มันหลายขั้นตอนมันจะได้ละเอียด เพื่อนๆจะได้ทำเป็นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็โควิด ไม่สามารถที่จะ เดินทางไปหาเพื่อนได้เพราะว่า อาจจะโดนกักตัว 14 วันนี่ก็เสียเวลานะครับ เราก็ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูทำตามขั้นตอนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ เข้าไปที่ Play Store นะครับ ครับทีนี้ผมดาวน์โหลดไว้หมดแล้ว แต่ผมจะอธิบายให้ฟัง ครับก่อนอื่นเราก็ไปที่ แอป tts นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับต้องมีแอป tts ผมจะให้ ดูหน้าตาของแอปนะครับ การอ่านออกเสียง Google นะครับ เพื่อนดูครับ นี่นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปใช้ แอปอื่นเนี่ยอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เพื่อนๆจะต้องเสียเงิน อาจจะ68 บาทต่อเดือนหนึ่งหรือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Siri เขาก็จะมีเงินเดือน ทีนี้ ผม ไม่ได้จ่ายเงินเดือน Siri เลยไม่ค่อยได้ใช้งานเพราะว่าส่วนใหญ่จะอ่านเอง เพื่อนๆใช้แอปหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ tts นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเงิน เดือนละ68 บาทก็ไม่เยอะแล้วครับ <laughs> จ้าง Siri <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดู แปลภาษาของ Google นะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปตรวจดูกันนะครับ นี่ครับหน้าตาของ Google แปลภาษานะครับ อันนี้ใช้งานฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินให้ Siri นะครับทีนี้เราจะเข้าไปดูการตั้งค่าอย่างละเอียดกันนะครับ เพื่อจะให้ไอคอนมันแสดงขึ้นมาด้วย เพื่อนๆเข้าไปดูกันเลยนะครับ เราก็เปิดเข้าไป ทีนี้ผมติดตั้งไว้แล้วแล้วเรา ทำการตั้งค่าไว้แล้วนะครับ เพื่อนเห็นขีดขีด ขีดขีดสามขีดนะครับอยู่ซ้ายมือมุมขวา แล้วกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปหน้าแรกมันก็จะ เป็นหน้านี้นะครับเห็นไหมครับ เราเข้าไปก่อนที่การตั้งค่าก่อนนะครับ การตั้งค่าเราแตะไปที่แปลภาษา แล้วก็เปิดการใช้ก่อนนะครับ เราแปะเพื่อแปลนะครับ เปิดแล้วเราเข้าไปที่ภาษาที่ต้องการใช้ ในที่นี้ผมก็ใช้แก้ภาษาอังกฤษ ครับ เราก็เลือกหาในที่นี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วภาษาอังกฤษเพื่อนๆก็ต้องไปทำการดาวน์โหลดเองนะครับ แล้วก็มาที่ภาษาที่เราแปลแล้วเราใช้บ่อย เราก็กดเข้าไป ก็เลือกเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วแต่เพื่อนๆ อังกฤษฮันซา ฮาวาย อินเดีย แฮปเปรูน เฮติปิริโอ อะไรนี่ก็ได้หมดแล้ว อยู่ประเทศอะไรกันครับ มาเลเซีย สิงคโปร์ มีหมดนะครับ ครับ ผมหากัมพูชาครับผมพยายามหาแอปที่ เข้าไปแปลภาษากัมพูชา พม่าลาวไม่มี <laughs> แล้วก็ออกครับ แบกออกมา กดออกมาครับ ภาษาท้องถิ่น ฝรั่งเศส สเปน อังกฤษ อาหรับอย่างเงี้ย ฮินดู จีน ว่าผมเป็นคนไทยก็เลยใช้ภาษาไทยนะครับ ผมดาวน์โหลดภาษาไทยไว้ ความเร็วก็ให้มันปกติไว้นะครับ เราเข้าไปที่ป้อนข้อมูลด้วยคำพูดนะครับ เพื่อนๆทำตามขั้นตอนนะครับ จะได้ไม่หลงทาง ผมจะบอกอย่างละเอียดมันก็นานหน่อย ใช้เวลาหน่อย เข้าไปที่เลยครับ เอาพุทคำพูดนะครับ เห็นไหมครับ พูดข้อความที่เราแปลโดยอัตโนมัติ แล้วก็เปิดใช้งาน บล็อกคำพูดที่ไม่เหมาะสม ผมรับฟังได้ครับ มึงกูไออีอะไรได้หมดแล้วครับ ผมเลยเปิดไว้ ผมก็อยากฟัง Siri เขาอ่านได้หมดแล้วครับ ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ปิดบล็อกข้อความไว้ ไม่เหมาะสมเราก็ไม่ฟังนะครับ เราไปดูที่การตั้งค่าอย่างอื่นนะครับ เรากดออกไป แล้วกดเข้าไปใหม่อีก เห็นไหมครับ การแปลแบบ ออฟไลน์ แต่นี้มัน off อยู่อะไอคอนมันจะไม่เด้งขึ้นมาให้เพื่อนๆนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เวลาเราจะใช้เนี่ย เราต้องเข้าไปที่การแปลแบบ ออฟไลน์ ทีนี้เราจะออนไลน์มัน ก็คือเราจะ on ของมัน ทีนี้มัน off อยู่ เราก็เปิดเข้าไป แล้วเราก็กลับไปดู ว่า มันเปิดอยู่หรือเปล่า เห็นไหมครับ มันเปิดอยู่เนี่ยขึ้นสีฟ้านี่มันเปิดแล้วเนี่ย ครับตอนแรกมัน off อยู่ นี่มัน on แล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปดูภาษาที่เราต้องใช้ นี่ครับ เห็นไหมครับ เพียบเลย ญี่ปุ่น จีน มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ชอบภาษาอะไรก็ดาวน์โหลดเอานะครับ มีเป็นร้อยๆภาษา ในที่นี้ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้ว มันจะขึ้นรูปถังขยะ นะผมเอาแค่2ภาษา เพราะว่าใช้อยู่แค่นี้นะครับ แต่แล้วเราก็กดเห็นไหมครับ มันจะขึ้นตรงนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ กด back ออกมา พรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับ กล้องนี่ก็ แปลภาษาในทีวี หรือว่าป้ายโฆษณาต่างๆ หรือว่าตามหนังสือที่เราต้องการจะให้มันแปลให้ฟัง ภาษาจีนอ่านไม่ออก ก็ทำการสแกน ครับภาพหรือว่าทีวีคอมอะไรเงี้ยที่เราอ่านไม่ออกมันง่ายนะครับ พอเราทำการสแกนแล้วมันก็จะขึ้นแปลที่หน้าจอให้เราฟัง เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดูการสนทนา เมื่อเพื่อน เนี้ยเราก็กดภาษาไทย ไว้
I wanna chat with Western, Chinese, and Indian.
เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากฟังชาวต่างชาติ กลาง เราก็ออกไป ทีนี้เราก็มากดที่ถอดภาษา เมื่อเราไม่ได้ใช้งานเราก็ออกครับในนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็การพิมพ์ข้อความออกเสียง เพื่อนๆจะพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อนก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เราแบ็กออกมา เสร็จแล้วเราไปดูที่ไอคอนนะครับ ไอคอนที่เพื่อนๆบ่นว่าพี่ทำไมไอคอนผมไม่โชว์ที่หน้าจอ เมื่อเราเปิด ออนไลน์ไปแล้วนะครับ มันก็จะแสดงให้เพื่อนๆ แล้วก็ถ้ามัน off อยู่เพื่อนๆก็เปิด นะครับ ครับเนี่ยเราทำการดาวน์โหลดเรา back เอาไปก่อน back ออกไปนะครับ พอเรา back มาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย เราก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เปิดการตั้งค่า เราเข้าไปที่การแจ้งเตือนของแอปนะครับ เพื่อจะ เปิดการแจ้งเตือนให้ แอปเนี่ยมันแสดงขึ้นหน้าจอนะครับ เรากดรูดลงมาจากจอสุดเห็นไหมครับ เพื่อนๆต้องรูดได้ทุกคน เมื่อเรารูดมาเราจะเห็นว่ามันจะแสดงขึ้นที่หน้าจอว่าเนี่ยแอปแปลภาษามันแสดงขึ้นแล้วไอคอนมันก็จะขึ้นให้นะครับ เมื่อเราเห็นเนี่ยครับ เราเปิดแล้วเปิดการแจ้งเตือนแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดการแจ้งเตือนแล้วเนี่ย เราก็ back ออกมา back ออกไปนะครับ Back ออกมาแล้วทีนี้เราจะให้ ไอคอนมันจะแสดงขึ้นมาเราก็ลูดจากด้านบนจอ ของเราลูดลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นแปลภาษาของ Google นะครับ เราก็แตะเข้าไปเสร็จแล้วมันจะเขียนว่าให้เราแสดงไอคอนนะครับ เราก็แตะเข้าไปที่แสดงไอคอน ครับ เสร็จแล้วเราก็ลูดเก็บ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ครับเนี่ยไอคอนนะครับ วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับ ไอคอนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เพื่อนๆ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราไปดูกัน ว่า Siri เขาจะอ่านให้เราฟังยังไง เข้าไปที่ข้อความครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเป็นข้อความที่น่าเบื่อ มันคือทูมันส่งข้อความมายาวมาก บางครั้งเนี่ยเราไม่อยากจะอ่านเลย เนี่ย เรากดเข้าไปกดแช่นะครับ เราเขียนว่าคัดลอกข้อความนะครับ เราก็แตะเข้าไปที่คัดลอกข้อความ เสร็จแล้วเราไปแตะที่ไอคอนนะครับ แตะที่ไอคอน เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาที่หน้าจอเราแสดงขึ้นมาให้เราเห็น นี่เราอ่านภาษาไทยก่อน ให้ Siri อ่านให้ฟัง
ขอบคุณที่ชำระค่าบริการ TrueMove H หมายเลข
เห็นไหมครับ
0829681710 วันที่ 16 เมษายน 64 กรณีถูกระงับสัญญาณกรุณารอประมาณ 15 นาที และปิดเปิดเครื่องก่อนใช้งาน เช็คยอดล่าสุดดอกจัน 939 ดอกจัน 1 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟรี เพื่อดูประวัติการชำระค่าบริการบนแอป True iService คลิก
เพื่อนๆดูขั้นตอนการทำนะครับ มันจะได้โชว์ไอคอนขึ้นมา เพื่อนๆจะได้สะดวกสบาย มี Siri ให้อ่านให้ฟัง
https://bit.ly/iservice-payment history จ่ายบิล True ง่ายๆได้ทุกที่ ครั้งถัดไปเลือกจ่ายด้วย True Money Wallet ฟรีค่าธรรมเนียมคลิก https://tmn.app.link/tmnpaybill2
เห็นไหมครับ Siri อ่านให้ฟังแล้ว เลขา ทีนี้ เรา จะจ่ายเงินเดือนให้ Siri หรือเปล่า <laughs> จ้าง Siri มาอ่านให้ฟัง แต่เราไปฟังภาษาอังกฤษนะครับ Siri จะอ่านภาษาอังกฤษให้เราฟังนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วฟัง
Thank you for paying the service fee. True Move H number 0829681710 date the 16th of April 64. In case of signal suppression, please wait about 15 minutes and turn off, turn on the device before use. Check the latest balance *939 *1# free to view payment history on True iService app. Click https://bit.ly/iservice-payment history. Pay your bill easily anywhere. Next time, choose to pay with True Money Wallet free of charge. Click https://tmn.app.link/tmnpaybill2.
เห็นไหมครับ Siri อ่านให้ฟังแล้ว ทีนี้เราก็ back ออกไปที่กากบาท เสร็จแล้วเนี่ยเราไป เข้าหน้าอื่นกัน เราก็กดออกไป back ออกไป เสร็จแล้วเราไปเข้าที่โครเมียมนะครับ เข้าที่โครเมียมเราจะเข้าไปที่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อจะให้ Siri อ่านข้อความให้ฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวรอเครื่องดาวน์โหลดก่อนนะครับ ฟ้าฝนไม่ค่อยดี <laughs> ฝนตก แล้วก็กดแช่ลงไปนะครับ กดแช่ไปที่ตัวหนังสือ เดี๋ยวก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ เรากดแช่ลงไป พอสีฟ้าขึ้นมาเนี่ย เราก็กด เดี๋ยวก่อนนะครับ กดรูดลงไปนะครับ ก็ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดี เอาเท่าที่ทำได้ก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่คัดลอก แล้วกดไปที่ไอคอนของมัน เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว อ๋อ อ่านภาษาไทย
สรุปเนื้อหาจากหนังสือหลายเล่มที่น่าสนใจ ที่เกี่ยวกับคว
แต่แล้วก็อันนี้เราเพื่อนอยากฟังภาษาอังกฤษก็เปิด
Summary of interesting books about the
เสร็จแล้วเนี่ย ภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี ไทย ลาว เขมร พม่า กัมพูชา เราเลือกนะครับ เราทำการดาวน์โหลดอย่างขั้นตอนที่ผมบอก เพื่อจะได้ให้เขาอ่านภาษาที่เพื่อนๆชอบ เพื่อนๆถนัดภาษาเกาหลี ญี่ปุ่น จีน ก็ดาวน์โหลดลงไป แล้วก็กดกระบาก back ออกไปก่อนนะครับ back ออกไป ทีนี้เพื่อนๆถามว่า ใน Facebook ล่ะ ในแอปอื่นๆล่ะครับ อ่านได้หมดครับ เดี๋ยวเราไปดูใน Facebook เราว่ามันจะอ่านให้ฟังไหม อ่านได้ทุกแอปนะครับ ครับ ยกเว้นโฆษณานะครับ <laughs> โฆษณาเนี่ยอ่านไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นวิดีโอเนี่ย หรือว่าเป็นภาพเนี่ย Siri จะอ่านไม่ได้ เพราะว่ามันทำการคัดลอกออกไม่ได้นะครับ นะครับ เรามาอ่านของเพื่อนเราในเฟซเรากดแช่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วให้เขียนว่าคัดลอกข้อความเราก็แตะเข้าไป แตะเข้าไปแล้วก็แตะที่ไอคอนแปลภาษานะครับของ Google ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ เราก็กดเข้าไปให้ Siri อ่านให้ฟัง
สุดท้ายแล้ว อย่าไปคาดหวังว่าใครจะเข้าความรู้สึกของเราเท่าตัวเราเลย มันไม่มีหรอก
เสร็จแล้วก็อ่านภาษาอังกฤษนะครับ
In the end, don't expect anyone to have the same feelings as ours. It doesn't have it.
เมื่อเสร็จกิจแล้วเราก็ กระบาก ขวามือหัวบนนะครับแล้วกด back ออกมา แล้วก็ back ออกไป เห็นไหมครับ ไอคอนจะขึ้นมาโชว์ เพื่อนๆอย่าลืม เข้าไปที่ เขียนว่าแสดงไอคอนออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับ ทำตามขั้นตอนนะครับจะได้มีไอคอนโชว์ขึ้นหน้าจอ เมื่อเสร็จงานแล้วเนี่ย เราก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับไอคอนของเราเก็บไว้ เราก็เก็บไอคอนของเราลงไป ครับ อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ Siri นะครับเลขาของเราเห็นไหมครับเราสามารถซ่อนไอคอนเรากดซ่อนลงไป เสร็จแล้วเราไปดูที่หน้าจอหัวบนไว้ที่เราทำการเปิดแจ้งเตือนแปลภาษาไว้นะครับเห็นไหมครับ ว่ามันจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอของเราที่หัวมุมเวลาเราลูดลงมาปุ๊บเราก็จะเห็นทันทีเลย เมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาเก็บ ครับยังไงช่วงนี้เน็ตไม่มีนะครับ 2-3 วันอาจจะ บอก ทำแอปต่างๆหรือว่า ข้อมูลที่ หาไม่ได้ทำไม่ได้ก็ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์มา ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ฝากติดตาม หากชื่นชมผลงานชื่นชมชื่นชอบ วิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งขอบคุณนะครับดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีนะครับ